คนเมื่อกี้นะครับก็เป็นเจ้าของสวนข้างล่างนี่แหละครับ ที่เขาปลูกกะหล่ำปีอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็มาคุยเป็นเพื่อน สักพักนะครับ วันนี้เขาก็ตื่นเช้าเหมือนกันนะครับเขา ไปรดน้ำกะหล่ำของเขานะครับกะหล่ำปลีนะครับ กราบสวัสดีผู้ชมยามเช้านะครับก็ วีเบลเดย์นะครับต้อนรับทุกท่านนะครับที่มาชมคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ตื่นเช้านะครับ แล้วก็ ต้องไปเก็บซูกินี่ทุกเช้าด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ก็อากาศดีๆนะครับผมเลยจุดไฟมานั่งพิงไฟแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็7 โมงอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับก็ ให้ดูบรรยากาศดีๆยามเช้ากันก่อนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ทำซูกินี่ไปด้วยแล้วก็ทำคลิปไปด้วยมันเลยลำบากหน่อยนะครับ ก็คลิปออกมาไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็เช้านี้ไปชมบรรยากาศดีๆกันก่อนนะครับ แดดก็ยังไม่มานะครับ เพราะว่าเมฆบังแดดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีแดดหรือเปล่านะครับ น่าจะมีฝนมาอีกนะครับ เมื่อวานฝนก็ตกครับ เก็บสุกินี่อยู่ดีๆเจอฝนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเย็นนะครับ ผมยังเก็บซูกินี่ยังไม่เสร็จเลยนะครับ แต่ดันเจอฝนมาก่อนนะครับ ผมเลยต้องหยุดไปสักพักนะครับ ก็5 โมงแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่า จะ หยุดตกไหมครับฝนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็รอได้นะครับ โอเคครับ ไปชมคลิปวันนี้กันครับ นี่ก็คือต้นอะโวคาโดนะครับ มีลูกด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นวันที่ดีมากนะครับ เพราะว่าวันนี้รถมาถึงนะครับ เพราะว่าแดดร้อนนะครับ ก็หลายครั้งแล้วนะครับ ที่ต้องไปส่งแบบรถเครื่องนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้รถยนต์มารับถึงที่นะครับ ครับ ก็เพราะว่านะครับ ถนนลื่นมาทุกวันเลยนะครับ ประมาณ 4 รอบนะครับ ที่ผมต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งทีละรอบทีละรอบนะครับสำหรับวันนี้ก็รถก็มาถึงนะครับ ถนนไม่ลื่นนะครับ ปกติลื่นทุกวันนะครับ ก็มีน้ามาช่วยตามเคยนะครับ ก็วันนี้ดีมากนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียน้ำมันเหมือนแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ ถ้าใครดูแต่ละคลิปนะครับ ก็จะเห็นว่าผมนะครับ ใช้เวลานานนะครับ เกือบครึ่งวันนะครับ ที่เก็บสุกินี่นะครับ แล้วก็ขนลงไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ดีใจมากนะครับ ที่ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเยอะแล้วนะครับ ครับผมวันนี้อากาศร้อนครับ ก็ดีนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ฝนก็ตกมาทุกวันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดคอกหมูนะครับ แล้วก็ทำให้หมูกินดีด้วยนะครับ ก็จะต้มข้าวให้หมูกินครับ ก็เหมือนคลิปก่อนนะครับ แต่คลิปนี้จะมีทำความสะอาดคอกหมูด้วยนะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็จะทำปลูกผักเล็กๆน้อยๆนะครับ ปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ ก็ดูก่อนนะครับ ครับ วันนี้ล้างคอกนะ ตุ้ยเข้าใจบ่ ฮะ ก็ทุกคนครับวันนี้นะครับคอกหมูก็สกปรกมากเลยนะครับ ผมก็จะมาล้างนะครับ แล้วก็เย็นนี้ ก็จะมีอาหารพิเศษสำหรับหมูอีกแล้วนะครับ ก็เย็นนี้นะมีอาหารพิเศษนะตุ้ยเข้าใจบอ <laughs> ครับ ก็จะไป ต่อสัญญาอะไรเอาน้ำมานะครับ แล้วก็ ต้มอาหารพิเศษให้หมูด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ อากาศก็ร้อนนะครับ แล้วมีเมฆสวยๆเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มาหม้อใหญ่เลยนะครับ ก็ได้หลายวันเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ข้าวสารนะครับ ก็น้ำไม่ไหลนะครับ
อ๋อมันเตะ
ก็น้ำไม่ไหลนะครับ ต้องไปดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะครับยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงครับ ไม่เป็นไรครับเมื่อเช้าผมก็ กินประมาณ10 โมงนะครับหลังจากที่เก็บซูกินี่เสร็จนะครับ ดังนั้นผมก็รอกินตอนเย็นเลยนะครับ ก็ตอนนั้นกินไปเยอะเหมือนกันนะครับหิวมากนะครับเมื่อเช้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปดูน้ำครับ เห็นแดดร้อนๆนะครับแต่ก็อากาศดีมากนะครับ หมูหิวน้ำมากนะครับ ได้เวลาอาบน้ำแล้วลูก แต่เพื่อนยาก <laughs> มาได้เวลาอาบน้ำ ก็เพิ่งกินอิ่มนะครับ ก็อาบน้ำให้หมูของเราเนี่ยนะครับ กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน เดี๋ยวไปเอาไม้กวาดมากินน้ำมา ก็ได้ล้างคอกหมูไปแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ครับแต่ก็ ประมาณนี้แหละครับ ที่เห็นอยู่ก็ขันไม่ออกนะครับ เอาวันนี้นะ เดี๋ยวกินของดีนะ เข้าใจไหม ตุ้ย ไม่ต้องกลัว แอะแอะแอะ เข้าใจไหม ฮะ มาเดี๋ยวเย็นนี้มาเสิร์ฟอาหารให้ โอเค ครับ ก็เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่ ล้างคอกหมูเสร็จนะครับ ผมก็ไปขน นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะไม้ไผ่ครับ ที่จะทำเป็นศาลานี่แหละครับ ก็ไปขนมานะครับ หลังจากที่ รถยนต์ขึ้นมาไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาได้เลยใช้โอกาสของวันนี้นะครับ ไปขนมานะครับ ก็ไม่มีภาพให้ดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คงอีกไม่กี่วันก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ทำแล้วนะครับ ก็ต้องรอคุณตาว่างนะครับ ตอนนี้ครับก็จะไปดู อาหารหมูนะครับ ว่าได้ที่หรือยังครับ นี่นะครับ ก็ใช้เวลานานเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ให้หมูกินครับ หมูชอบนะครับ ซูกินี่นี่กลิ่นหอมมากนะครับเพื่อนๆ ร้อนๆอยู่เลยนะครับ ก็ผมก็ใส่น้ำเย็นนะครับ เพื่อจะให้ไม่ร้อนไปนะครับ มาแล้วมาแล้ว นี่รออยู่เลยนี่ มาอ่ะ คอก็สะอาดนะครับ เดี๋ยว เป็นไงบ้าง <coughs> กลัว ค่อยๆกินหน้าอุ่นๆเลย โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่มาชมคลิปจนจบนะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ลาทุกคนนะครับ เลิฟๆครับ